สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังสารธรรมในทางพระพุทธศาสนาในสองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องของการรักษาศีนพระเดชพุกุลท่านเจ้ากุลพระธรรมวัชระบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านจะนําหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเรื่องของการรักษาศีนมาเฉลยให้เราได้ฟังกันครับว่าวิธีการในการรักษาศีนห้าศีลแปดนั้นเป็นอย่างไรและเรื่องที่สองก็คือเรื่องของสัมมาวาจาครับ สัมมาวาจาคือเรื่องของการพูดการคุยการใช้คําพูดในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันซึ่งปัจจุบันนี้กําลังมีผลกระทบต่อสังคมเป็นอย่างมากครับรายละเอียดจับเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับเรื่องของการรักษาศีลแปดรักษาศีลห้าโดยเฉพาะเรื่องของการแสดงเจตนารมกล่าวคําสมาทาน รักษาศีลที่เรียกว่าสมาทานนวิรัตก็คือกล่าวคําสมาทานต่อหน้าผู้ทรงศีลอย่างที่บอกก็คือศีลห้าเนี่ยรักษาได้สองแบบก็คือกล่าวคําสมาทานต่อหน้าผู้ทรงศีลก็ได้ตั้งผู้ลเจตนาที่จะงดเว้นด้วยตัวเองก็ได้ส่วนศีลแปดนั้นต้องกล่าวคําสมาทานาว่าตามต่อหน้าผู้ทรงศีลเท่านั้น โดยเฉพาะศีลห้าเนี่ยที่อยากจะให้ครุสั์ญาติโยมคนธรรมหากินได้ศึกษาให้ละเอียดเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากว่าญาติโยมผู้ครองเรือนเนี่ยมีฐานะมีอาชีพแตกต่างกันไปเออ่ท่านจึงวางหลักในการสมทานรักษาศีลห้าให้คน ที่มีกุศลแลเจตนาจะาสมาทานรักษาสี่ท่าเนี่ยมีความสบายใจตั้งแต่แรกโดยใส่ข้อความไว้ในคำสมาทานว่ามะยังพันเตวิสูงวิสูงรักนณัสถายะติสรารเนนสหนะปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิตติยัมปิก็ว่าไปเหมือนกันความหมายก็คือว่าข้าพเจ้า ขอศีลหพร้อมกับสาระ,ะสาเพื่อรักษาแยกแยกข้อไปคำว่าวิสุงวิสูงเนี่ยแปลว่ารักษาแยกเป็นข้อข้อนะมะยังพันเตวิสูงวิสูงรักขณัตถายะ,ะคำว่ารักษาแยกเป็นข้อข้อก็หมายถึงว่าไม่เอามารวมกันข้อไหนได้ข้อไหน รักษาได้สมบูรณ์บริบูรณ์อ่าก็เป็นข้อนั้นข้อไหนขาดนะข้อนั้นก็ขาดไปข้ออื่นยังอยูอ่ไม่เอามารวมกันไม่เหมือนกับสินแปดนะสินแปดเนี่ยสินแปดสินสิบเนี่ยคํากล่าวขอสินเนี่ยจะไม่มีคําว่าวิสูงวิสูงก็คือไม่มีการรักษาแยกเป็นข้อๆนั่นก็หมายถึงว่าอ่าในตําราท่านก็ก็จะบอกว่าหมายถึงว่าข้ออ่ ข้อหนึ่งขาดข้ออื่นขาดหมดข้ออ่ข้อสองขาดข้ออื่นก็ขาดหมดอย่างนี้คือคือข้อไหนขาดก็ข,ขาดทั้งหมดเพราะว่าไม่ได้รักษาแยกเป็นข้อๆเพราะฉะนั้นท่านจึงกําหนดว่าให้สมาทานรักษาต่อหน้าผู้ทรงศีลแล้วก็ให้ทำเฉพาะกรณีที่เราประสงค์จะถือปฏิบัติเข้มข้นเท่านั้นนะไม่ไม่ใช่ เป็นกรณีที่จะปฏิบัติทุกๆวันเหมือนกับสีห้าสีแปดนี่ไม่สีแปดสีสีเนี่ไม่เหมือนกับสีห้าเป็นกรณีพิเศษที่ประสงค์จะถือเคร่งออเพราะฉะนั้นก็ก็กําหนดเอาไว้ไว,ว่ามีไม่ไม่มีทางเลือกมากคือต้องต้องถือเคร่งจริงๆนะไปีกเวลาแล้วไป,ไปถือเคร่งจริงๆแต่สีห้าเนี่ยเป็นสีที่ อยู่ในชีวิตประจําวันเป็นนิจจะศีลนัะอุนง่ายที่เราเนียยวันนิจจะศีลน,นิจจะศีลก็คือเป็นศีลที่ต้องรักษาอยู่เป็นนิจอยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นท่านก็ให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้บุญได้กุศลจากการรักษาศีลเสมอเหมือนกันหมดเอาได้ได้ไดทั้งห้าข้อก็ได้บุญได้กุศลมากสมบูรณ์บริบูรณ์นะได้ได้สี่ข้อเอาบุญกุศลที่ เกิดจากการรักษาศีลก็อลดลงมาหน่อยอย่างเนี้ยได้ข้อเดียวก็ถือว่าได้บุญกไ็ได้ได้ข้อนั้นนะก็เราอนก็อนุโมทนาชื่นชมยินดีตัวเองอกับข้อนั้นที่เรารักษาได้กาที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าข้อจํากัดของญาติโยมคนธรมหากินเนี่ยมันมีข้อจํากัดหลายอย่างมีฐานะมีอาชีพแตกต่างกันออกไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนี่ เขพุทธศาสานาก็ถือว่าทุกคนไม่ว่าจะมีฐานะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสเข้าถึงความดีได้บุญได้กุศลจากความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหมดนั่นก็คือบุญเกิดจากการทำคุณงานความดีแม้จะมีอาชีพที่ไปยุ่งกับชีวิตของสัตว์อื่นอยู่เนืองเนืองแต่ว่าก็มีสิทธิ ได้บุญได้กุศลได้คุณงามความดีจากการรักษาศินห้าข้ออื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทําลายชีวิตสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะท่านก็เลยวางหลักว่าให้รักษาแยกเป็นข้อข้อข้อไหนขาดก็ขาดเฉพาะข้อนั้นข้ออื่นยังอยู่แล้วก็ขาดไปแล้วประสงค์จะตั้งกุศลเจตนารักษาได้ตัวเองก็ทําได้ ทุกขนะก,ก็คือมี starting point อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็คือวิธีการรักษาศินเป็นว่ข้อศินห้าสินแปดก็มีทั้งส่วนที่เหมือนกันและแตกต่างกันอย่างนี้ทีนี้ในการรักษาศิลน,น่ยท่านมีคำที่นิยมพูดคู่ไปกับการรักษาก็คือปริปุน,นังปริสุดทงังบริสุทธด บริบูรณ์ความหมายก็คือว่าบางทีเรารักษาได้บริสุทธิ์ไม่ขาดนะแต่มันไม่ค่อยบริบูรณ์คำว่าไม่ค่อยบริบูรณ์เนี่ยมีสองในยะก็คือในข้อนั้นอย่างเช่นในข้อในข้อในข้อหนึ่งนี่แหละทินห้าข้อหนึ่งเนี่ยไม่ขาดรักษาไม่ขาดเรารักษาได้ไม่ได้ทำลายแต่ว่าเรา อาจจะมีความไม่เรียบร้อยบางอย่างเช่นไปไปเบียดเบียนสัตว์นะไปทําให้เขาเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ค่าแต่ว่าทําให้สัตว์อื่นทําให้คนอื่นเดือดร้อนไม่สบายใจอย่างเนี้ยนะเหมือนกับไปทาให้เขามีสุขภาพใจไม่ไปดีนะไปรับบาดเจ็บอย่างเนี้ยนะ,ะมันก็ไม่ครบองค์ประกอบ ศีลห้าก็ยังอยู่เพราะว่าไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ยังอยู่ยังบริสุทธิ์อยู่แต่มันไม่บริบูนะรณ์นะอันนี้นัยยะที่หนึ่งคำว่าบริสุทธิ์แต่ไม่บริบูรณ์อีกนัยยะที่สองกว้างออกไปกว่าน,นั้นก็คงจะหมายถึงว่าสมมาทานตั้งกุศลเจตนาที่จะรักษาได้ห้าข้อแต่ว่ามันได้สองข้อได้หนึ่งข้อได้สามข้อนะมันบริสุทธิ์ไม่ครบถ้วนทั้งห้าข้อตามที่ตั้งเจตนาเอาไว้อันนี้ก็ถือว่า ปริสูธิ์เหมือนกันนะเป็นบางข้อแต่ว่ามันไม่บริบูรณ์ไม่ครบหากก้าสอาอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็จะปรากฏคําเนี้ยปริกุน,นงังปริสุทูทังควบคู่ไปกันอยู่เนืองๆในเรื่องของการรักษาที่ไห้ดูกรณีโดยบางข้อก็ได้เรื่องเกณการละเมิดศีนแปดสินห้าสีลแปดสิน 5, สิอายกตัวอย่างกรณี ข้อที่หนึ่งเนี่ยถึงข้อปานาติบาเนี่ยมีเกณฑ์ละเมิดอยู่ห้ามีเกณฑ์ละเมิดอยู่ห้าอย่างนี้หนึ่งสัตว์มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลายนะนี่อยู่ในนิยามของอยู่ในคาว่าสัตว์มีชีวิตทั้งนั้นนะนะสัตว์ทุกประเภทอ่ะไม่มีข้อยกเว้นอ่ะหนึ่งสัตว์มีชีวิตสองเราเนี่ยรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตคือเรารู้ด้วยนะว่าเป็นสัตว์มีชีวิต สามมีเจตนาหรือมีจิตคิดจะฆ่ามีจิตคิดจะฆ่าสี่มีความพยายามฆ่าแล้วก็ห้าสัตว์ตายด้วยความพยายามนั้นครบทั้งห้าข้อเนี่ยสีนขาดสีนขาดนะค้บห้าข้อนี่สินขาดสัตว์มีชีวิตรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่าก็คือมีเจตนามีเจตนาที่จะฆ่านะมีความพยายามฆ่า แล้วก็สัตย์ตายได้ความพยายามนั้นซึ่งคําว่าพย,พยายามฆ่าเนี่ยท่านหมายรวมถึงการฆ่าด้วยตัวเองแล้วก็สั่งคนอื่นไปฆ่าด้วยนะมันมันครอบคลุม,ม,อ,มอยู่ในนะั้นทั้งหมดนั่นแหละนะพยายามฆ่าแล้วก็สัตย์ตายได้ความพยายามนั้นครบห้าเนี่ยสีนขังถ้าไม่ครบล่ะ,ะเช่นว่าเราเป็นสัตว์มีชีวิตเราไม่รู้ว่าเป็นสัตว์มีก็สัตว์มีชีวิต เรารู้ว it ่าเป็นสัตว์มีชีวิตเนี่ยไม่มีกิตคิดจะฆ่า่าแล้วก็ไม่ไม่พยายามฆ่าแต่ว่าเผลอไปเหยียบสัตว์ตายอย่างนี้นะก็คือรู้รู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตอยู่อสัตว์มีชีวิตรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตนะไม่มีกิจคิดจะฆ่ามันคือไม่มีเจตนาที่จะฆ่าแล้วก็ไม่มีความพยายามด้วยนะแต่มันเผลอไงไปเหยียบหรือไปทับหรือไปยังไงก็แล้วแต่ตาย ไอ้อย่างนี้ไม่สีไม่ขาดแต่ว่าอ,อาจจะอยู่ในขายของทะลุนะทะลุนี่มันจะหนักกว่ากว่าด่างกว่าพร้อยหน่อยนะนะน่าจะรองน่าจะรองรองจากขาดนี่แหละทะลุเนี่ยนะทะลุนะอ่าทะลุอ่าหรือหรืออ่าไม่ไม่ครบนะบางบางเรื่องที่มันไม่หนักเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ทะลุเป็นพร้อยก็มีด่างก็มีอ่าอันนี้ก็น,นกีอันนี้ก็คือเกณฑ์การ ล่วงละเมิดศีลแต่ละข้อก็ต้มก็มีอง์ประกอบว่าละเมิดอแล้วมีความผิดระดับไหนเนี่ยน่าเกิดเกิดเกิดอ่าศีลบกพร่องไม่บริสุทธิ์เนี่ยระดับไหนระดับที่มันขาดไหมระดับที่มันทะลุไหมระดับที่มันพร้อยไหมระดับที่มันด่างไหมซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกนะในคำ็ไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ครบทั้งห้านี่อ่าีข้อถึงถือว่าทะลุ กี่ข้อถึงถือว่าคร้อยกี่ข้อถึงถือว่าด่างก็คงจะ,ะพูดรวมๆกันไปพอเข้าใจได้ว่าถ้าถ้ามันมีแค่สามข้อแล้วก็เข้าเกณฑ์สามข้อ,แล,อ,ขขอแล้วก็เป็นข้อที่อสองเหตุสองผลนะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคือสัตว์มีชีวิตเนี่ยก็รู้ว่าสัตว์มีชีวิตแต่ว่ามไม่คิดจะฆ่าแล้วก็ไม่พยายามเียวว่ามันตายทําให้สัตว์ตายได้ยึงวัเหตุอันนีนะ้น่าจะเป็นเรื่อง ไม่ดางก็พร้อยไม่ไม่พร้อยก็ทะลุล่ะนะไม่พร้อยก็ทะลุละ่ะ,ะก็ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะเขาอ,อธินาทานก็เหมือนกันนะทรัพนยะ์มีเจ้าของเรารู้ว่าทรัพย์มีเจ้าของมีจิตที่จะรักพยายามรักรักมาได้ด้วยความพยายามนั้นเนี่ยครบห้าเนี่ยขาดนะถ้าไม่ครบห้าไม่ทะลุก็ดังไม่ไม่ไม่ดังก็ไม่ดังก็พร้อยไม่พร้อยก็ทะลุนะก็ พิจารณาในรายละเอียดก็เราก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้สมเหตุสมผลเพิ่มเติมอีกเล็กหน่อยก็ได้แต่ว่าในชั้นนี้เอาเอาประเด็นเอาประเด็นหลักๆว่าถ้าถ้าศินขาดเนี่ยก็ทําครบทั้งห้าองค์ประกอบนะฮะห้าทั้งห้าเกณฑ์ถ้าไม่ครบเนี่ยไม่ดางก็พร้อยไม่พร้อยก็ทะลุอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นเพิ่มเติมที่นี่เป็นเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ควรรู้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยเหมือนกันนะแล้วก็ถามกันมากอยู่ว่าไอ้ศีลขาดกับบาปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันแค่ไหนเพียงไรนะสิ้นขาดกับบาปเนี่ยเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค,แค่ไหนเพียงไรนะเ,เป็นเรื่องที่ทั้งมีความสัมพันธ์กันโดยตรงและไม่สัมพันธ์กัน มีมีทั้งส่วนที่เป็นอันเดียวกันและส่วนที่ต่างกันอยู่แต่สินขาดก็คือเข้าเกนครบห้าข้อเนี่ยขาดก็คงไม่พูดถึงเรื่องของด่างคล้อยทะลุละเอ,เอาว่าขาดก็แล้วกันเอาเฉพาะประเด็นขาดเนี่ยอย่างเ,เช่นสินข้อปฏิบาตินะครบห้าเก์เนี่ยคือขาดสัตวต์มีชีวิตรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตมีจิต คิดจะฆ่าพระายามฆ่าและก็สัต์ตายด้วยความพระยามนั้นอย่างแน่ขาดทีนี้บาปบาปบาปมากหรือน้อยบา,บาปแม่นอนน่ะสินสินขาดใน,นบาปบาปแม่นะอ่าทีนี้มากหรือน้อยเนี่ยในคัมภีร์ท่านว่าเอาไว้ท่านว่าเอาไว้อย่างนี้นะอเป็นคัมภีร์ชั้นหลังไม่ใช่พระไตรปิฎก เป็นคำพีชั้นหลังๆมาแล้วก็รู้จะปรากฏชัดแน่ใจก็คือในคำพีมังคลัตทีปณีซึ่งแต่งโดยพร,ระมหา,าเถระลาลน,นาเป็นคำพีโบราณของไทยเหมือนกันมังคลาตทีปนีเนี่ยเป็นคำพีที่มีความสําคัญแล้วก็เชื่อถือได้เหมือนกันอาซิษฐานเนี่ยยกกรณีแล้วก็ปานาธิบานขาดขาดด้วยบาปด้วยนะอ่า ทีนี้บาปมากบาปน้อยเนี่ยท่านพูดน่าสนใจเอาไว้อย่างนี้นะเจตนาแรงกล้าในการฆ่าเนี่ยถ้ามีเจตนาแรงอันนี้บาปมากนะเจตนาไม่แรงคือเจตนาอ่อนเนี่ยบาปน้อยเออก็ลองไปนึกว่าอันไหนมันเจตนามันแรงอันไหนมีเจตนาอ่อนเออท่านก็ว่าเอาไว้เพออียงแต่ว่าท่านไม่ได้ยกตัวอย่างชัดๆท่านั้นแหลนะเจตนาแรงก็น่าจยะหมายถึงว่า มีความเครียดแค้นมากนะมีความเครียดแค้นมากามีโทสะมีโทสะมูลมาผสมโรงอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเจตนาที่จะฆ่าให้ตายเนี่ยมันแรงนะถ้าไม่มีโทสะมาผสมโรงเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการฆ่าสัตว์เพื่อเอามากินเป็นอาหารอย่างเงี้ยนะอันนี้อันนี้สอบพอสมิดสมผลนะถ้านะพอสมิุสมผลก็คือ พวกชาวไร่ชาวนาชาวบ้านคือทั่วไปที่เขาดำรงชีวิตตามธรรมชาติบางทีสัตว์ป่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยนะพวกนกหนูอะไรทั้งหลายเนี่ยบางทีก็เป็นอาหารของชาวบ้านแ่ะนะเขาก็เจตนาอย่างเนี้ยนะบางทีก็มันไม่ใช่เจตนาที่จะฆ่าเพื่อฆ่าหรอกนะเจตนาที่จะฆ่าไปเพื่อเป็นอาหารอย่งเนี่ยก็อาจจะอยู่ในข่ายของาว่าเจตนามันอ,อ่อน แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเจตนามันแรงก้ามีโทสะมาผสมรองด้วยอย่างนี้นะบาปมากไอ้เจตนาอ่อนเนี่ยบาปน้อยนะสินขาดเหมือนกันแต่บาปมากบาปน้อยเนี่ยไม่เหมือนกันนะอ่าอีกข้อหนึ่งก็คือสัตว์มีคุณมากเนี่ยไปฆ่าสัตว์มีคุณมากอ่าบาปบาปมากนะสัตว์มีคุณน้อยอ้าวบาปน้อยอันอันนี้จะไม่แจกแจงรายละเอียดนั้นเดี๋ยวจะหาว่าแบ่งแยกนะแต่ว่าท่านก็ว่าไว้กว้างว่ามีคุณมากบาปมากมีคุณน้อยบาปน้อย นะสัตว์ร่างใหญ่บาปมากสัตว์ร่างเล็กบาปน้อยอย่างนี้นะพระยายามมากบาปมากพระยายามน้อยบาปนออ้อยกรณีไหนล่ะนี่น่าจะเหมือนกับกรณีที่เราไปฆ่าสัตว์บางชนิดทีเ่เป็นสัตว์ที่จะตายยากสักหน่อยนะเพราะฉะนั้นเราเวลาเราไปฆ่าเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมาก ช้ความพยายามมากใช้พนมากใช้กําลังมากอะไรอย่างเงี้ยนะ,ะบางสัตว์บางชนิดเนี่ยมันกระตายยากละฆ่ายากอ้าวพยายามมากายิ่งตายยากก็ยิ่งพยายามมากพยายามมากบาปมากนะพยายามน้อยบาปน้อยและอันสุดท้ายนั้นบอกว่าการฆ่านั้นมันมีผลกระทบในวงกว้างหรือวงแคบถ้ามีผลกระทบในวงกว้างบาปมากมีผลกระทบในวงแคบบาปน้อยนะท่านก็นจะว่าไปอย่างอันนี้เป็นเกณฑ์นะ เสริมเพิ่มเติมเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสินขาดกับบาปเนี่ยมีความสำคัญท่านผู้ชมคงเข้าใจแล้วนะครับว่าวิธีการรักษาศินห้าสินแปดนั้นมีวิธีการอย่างไรที่จะไม่ให้สินขาดสินด่างพร้อยสินทะลุดังที่พระเดชพระคุณท่านจุกุณพระธรรมวัชรบัณฑิตท่านได้กล่าวไว้ครับและช่วงต่อไปครับจะพาท่านผู้ชมไปชมในเรื่องของสัมมาวาจาการใช้คำพูด การกล่าวคําอะไรต่างๆมากมายโดยเฉพาะในโลกสื่อสารปัจจุบันที่เราสามารถเข้าถึงได้ทุกอย่างทุกที่ทุกเวลานั้นวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นทําอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับเยาว,วชนคืออนาคตของชาติกําลังถูกรุมเร้าด้วยปัญหาต่างๆมากมาย จากความไร้เดียงสารู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยปัจจัยอื่นๆโดยเฉพาะการแสดงออกทางภาษาที่รุนแรงและการแสดงความเกลียดชังบนโลกออนไลน์เ e สตีในยุคที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วข้อมูลข่าวสารสารส,ารสนเทศต่างๆจากทุกสารทิศทั่วทุกมุมโลกสามารถถ,ถ่ายทอดส่งต่อกันได้อย่างไร้ขีดจำกัดส่งผลให้การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแบบไร้พรมแดนผ่านระบบเครือข่าย ท่ามกลางความง่ายสะดวกและรวดเร็วของเทคโนโลยีดังกล่าวเรากลับพบเห็นการใช้แฮสปีดของเยาวชนอันเป็นพฤติกรรมการแสดงออกที่มุ่งสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นซึ่งนับวันจะมีอิทธิพลและเป็นสิ่งเร้าต่อพฤติกรรมเชิงลบในสังคมไทยทุกวันนี้เรากำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์ท่ามกลางความรุนแรงความรุนแรงที่เป็นอยู่ในขณะนี้ก็จะออกมาทั้งในแนวทางของการรุนแรงในวาจา รุนแรงในการกระทําก็ส่งผลให้สังคมไทยของเราไม่มีความสุขมีความสุขน้อยลงการพูดสื่อความหมายที่สร้างความเกลียดชังอาจมาในรูปของการเหยียดหยามศักดิ์ศรีลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ตลอดจนยุยงส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงและโดยเฉพาะความเกลียดชังบนโลกออนไลน์ เราจึงเห็นปรากฏการณ์ที่การพูดให้เกลียดชังเพสปีบเป็นชีวิตวิถีใหม่ภายใต้สังคมดิจิตัลที่ทุกคนสามารถเป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ส่งสารได้ในเวลาเดียวกันโดยเฉพาะโลกไซเบอร์หรือโลกเสมือนจริงที่กำลังได้รับความสนใจจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นช่องทางที่เอื้อให้เกิดเสรีภาพในการพูดการแสดงออกการที่ไม่เห็นตัวตนแบบซึ่งหน้าทำให้ขาดความเกรงใจกล้าที่จะใช้คำพูดที่รุนแรงคำหยาบคายซึ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าไม่กล้าพูด แต่เมื่ออยู่ในโลกออนไลน์กลับทำได้การผันแปรของโลกเราที่เต็มไปด้วยสื่อสารเทคโนโลยีสามารถที่จะสื่อสารได้ทุกช่องทางดังคำที่ว่าผู้ใดครอบครองสื่อผู้นั้นครอบครองโลกเด็กๆและเยาวชนได้ซึมซับความรุนแรงผ่านสิ่งเหล่านี้กันทุกวันหากมองให้ลึกลงไปจะพบว่าเทสสปีดเป็นการสะท้อนภา,ภาพภายในจิตใจของผู้พูดการทำความเข้าใจ อดทนฟังหรือสังเกตจะช่วยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใต้คำที่เต็มไปด้วยความรุนแรงเหล่านั้นได้การแก้ปัญหาเทสปีดในเยาวชนควรเริ่มต้นจากจุดใดใครและอย่างไรก็ต้องเริ่มจากครอบครัวนะคะให้ผู้ปกครองชี้แนะแนะนำในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ผิดแล้วก็ไม่ปล่อยให้เด็กนะคะเสพสื่อตามลำพังนั่นเองนะคะเยาวชนควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะส่วนผู้ใหญ่ก็ ควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนค่ะฝากเพื่อนๆตั้งใจเรียนกันนะคะเวลาพูดเวลาเขียนก็ใช้คำสุภาพจะไม่ก่อให้เกิดความรุนแรงในสังคมค่ะการแก้ปัญหาการใช้เฮดสปีดต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวคนในครอบครัวควรหันมาเปิดใจรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันด้วยเหตุและผล เคารพความเป็นคนที่เท่าเทียมกันและที่สําคัญไม่ตัดสินเพราะไม่มีสิ่งไหนที่เรียกว่าผิดหรือถูกไม่มีดําหรือขาวไม่มีซ้ายหรือขวาจึงควรพูดคุยด้วยความการุณาโดยยึดหลักสัมมาวาจาเป็นที่ตั้งชี้ให้เห็นโทษของการใช้เฮสปีดทั้งในโลกความเป็นจริงและโลกเสมือนจริงที่เมื่อเกิดขึ้นกับใครหรือผู้ใดก็ส่งผลกระทบและความเสียหายต่อสัมพันธภาพต่อกันสัมมาวาจาจึงเป็นทางออกที่ดีที่จะแก้ปัญหานี้ได้ถ้าเราเริ่มต้น ทำให้สถาบันครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันเล็กที่สุดและเราต่างตระหนักและให้ความสำคัญสถาบันครอบครัวที่เล็กที่สุดให้แข็งแรงให้เข้มแข็งและให้อบอุ่นที่สุดจะเป็นฐานกำลังที่สำคัญจากรากญ้ารากแก้วที่จะทำให้สถาบันชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และสังคมของเราเนี่ยมีความสุขที่สุด สัมมาวาจาเป็นหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการพูดพูดความจริงไพเราะอ่อนโยนถูกต้องตามการเวลาสถานที่เป็นธรรมเมื่อพูดออกไปแล้วไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนไม่ก่อให้เกิดโทษในภายหลังในสังคมที่มันกำลังเกิดวิกฤตเนี่ยก็ขอให้เราใช้ถ้อยคำที่สื่อสารถึงกันด้วยภาษาที่เป็นภาษาสุภาพภาษาดอกไม้อย่าใช้ภาษาที่ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วก็ทําให้เกิดโกรธเกรียดกันก็คือการใช้ภาษาที่ค่อนข้างรุนแรงฟังแล้วไม่สบายใจในสังคมปัจจุบันที่มันมีข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะคัดกรองข่าวข่าวสารข้อมูลที่มันเป็นจริงและเป็นประโยชน์เพื่อนำมาเผยแผ่ให้สังคมได้รับรู้รับทราบส่วนเราท่านทั้งหลายที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็ต้องใช้ ความพินิจพิจารณาว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอย่างไรอย่าสัตทวเสษข้อมูลแล้วก็นำเอามาคิดปริเวตกททำให้เราเกิดความเดือเดเนื้อร้อนใจความปรารถนาดีต่อกันการเอาใจเขามาใส่ใจเรายังคงเป็นคติธรรมที่สังคมไทยควรรักษาเอาไว้การใช้สัมมาวาจาตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาจึงเป็นทางออกของการแก้ปัญหาเฮสปีดที่ดีที่สุดของเยาวชนและสังคมไทย หลักธรรมทั้งสองอย่างนั้นล้วนมีการต่อเนื่องซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาศิลที่เราชาวพุทธจะต้องตระหนักให้แน่ชัดว่าวิธีการในการรักษาศินนั้นทำอย่างไรบ้างและที่สำคัญมาต่อในเรื่องของสัมมาวาจาที่ในปัจจุบันนี้ทุกท่านต่างก็ตระหนักอยู่เสมอว่ากำลังมีผลกระทบต่อสังคมอย่างกว้างขวางเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะครับในการที่จะดูแลเยาวชนให้รู้จัก ใช้สัมมาวาจาในการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะผู้ใหญ่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาสิทธิ์และทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับมาธุราเป็นีรษาเจอายนว่งคนคนหรือวางทางไกลห